ได้เลยนี่คือสคริปต์รีวิวรถ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่แปลเป็นภาษาไทยความยาวประมาณ สองพัน ตัวอักษร Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกว่าเดิม เพิ่มความหรูหราในขนาดกระทัดรัดที่ยังคงเหมาะกับการใช้งานในเมืองเช่นเคย ภายนอกมีการปรับปรุงเล็กน้อยแต่น่าสังเกต กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและส่องสว่างได้ดีขึ้น กันชนหน้าและหลังถูกปรับแต่งให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่และสีตัวถังใหม่อย่างสีเทา Aero Grey และสีทราย Zircon Sand ที่เพิ่มลูกเล่นความทันสมัย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เรียบหรูตามสไตล์ Mazda วัสดุภายในถูกยกระดับด้วยผิวสัมผัสนุ่มและการเย็บตะเข็บที่พิถีพิถัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหม่ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายที่นั่งด้านหน้ากว้างขวางพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ส่วนเบาะหลังเหมาะกับการเดินทางระยะสั้นหรือผู้โดยสารตัวเล็ก พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เพียงพอสำหรับการเดินทางทั่วไป เครื่องยนต์ของ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Skyactiv G ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าแม้จะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดในกลุ่ม แต่กลับขับสนุกอย่างน่าประหลาด ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้แน่นหนึบ ขับเข้าโค้งได้มั่นใจและรองรับพื้นถนนที่ไม่เรียบได้ดี อีกหนึ่งจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมัน โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถไซส์นี้ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ ห้าจุดเจ็ด แสนบาทไปจนถึงราว เจ็ดแสน บาทในรุ่นท็อป ซึ่งเมื่อเทียบกับออปชันและคุณภาพที่ได้รับแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถเล็ก ขับดีประหยัดและดูดีไม่ซ้ำใคร Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถขนาดเล็กในปีนี้ หากต้องการเพิ่มชื่อรุ่นย่อยในไทยหรือปรับให้เข้ากับสไตล์พูดของยูทูบเบอร์ไทย บอกได้เลยนะครับ